มาแล้วมีเศรษฐีผู้หนึ่งได้เลี้ยงแพะเอาไว้หนึ่งตัวที่บ้าน เขาจะให้อาหารมันในทุกๆเช้าและในทุกๆตอนเย็น วันหนึ่ง เมื่อเศรษฐีเข้าไปจับจ่ายซื้อของที่ตลาดหน้าหมู่บ้าน ระหว่างทางกลับเขาได้เจอกับลูกสุนัขตัวหนึ่งที่แอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ มันมีท่าทีกล้าๆกลัวๆ ด้วยความเอ็นดู เศรษฐีจึงค่อยๆเดินเข้าไปหามัน จากนั้นจึงนำอาหารบางส่วนที่ได้มาจากตลาดวางไว้ที่พื้นให้มัน เพื่อแสดงความเป็นมิตร กระทั่งมันยอมกินและกระดิกหางให้ เศรษฐีจึงอุ้มลูกสุนัขตัวนี้กลับบ้าน เขาคิดว่ามันคงจะดีไม่น้อย ถ้าหากมีสุนัขสักตัวอยู่เฝ้าบ้านในตอนที่เขาไม่อยู่ หรือเฝ้าโจรในตอนกลางคืน เศรษฐีเลี้ยงดูแพะและลูกสุนัขเป็นอย่างดี กระทั่งแพะและสุนัขโตเต็มวัย แต่อยู่มาวันหนึ่ง เศรษฐีต้องเดินทางกลับไปหาพ่อแม่ที่บ้านเกิด เขาจึงจ้างชายหนุ่มคนหนึ่งมาเฝ้าบ้านชั่วคราว เนื่องจากต้องรีบออกเดินทางแต่เช้า จึงไม่มีเวลาที่จะหาอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงทั้งสองตัว เมื่อเศรษฐีออกเดินทาง ชายหนุ่มจึงหาอาหารให้กับแพะและสุนัข แต่ด้วยความที่ชายหนุ่มไม่เคยเลี้ยงสัตว์มาก่อน จึงไม่แน่ใจว่าควรให้อาหารในปริมาณไหน เขาจึงให้ไปพอเสร็จๆเท่าที่ตนคิดว่าพอดี หากแต่มันกลับน้อยกว่าปริมาณในปกติที่เศรษฐีเคยให้ ทำให้แพะและสุนัขกินไม่อิ่ม สุนัขจึงคิดในใจว่าวันนี้มันไม่ได้อิ่มท้องเช่นทุกวัน ดังนั้นมันเลยคิดว่าตนคงไม่มีแรงจะเห่าแน่ๆ กระทั่งตกดึกเศรษฐีกลับมา หลังจากที่ชายหนุ่มคนนั้นให้อาหารไปแล้ว เขาจึงไม่ได้สนใจว่ากำลังมีโจรขึ้นบ้าน พออาบน้ำกินข้าวเสร็จ เศรษฐีก็นอนทันที โจรกำลังพยายามงัดหน้าต่างของบ้าน เพื่อหวังเข้าไปขโมยทรัพย์สิน แพะเห็นดังนั้นจึงรีบบอกให้สุนัขเห่า หากแต่สุนัขกลับปฏิเสธและทำทีไม่สนใจ เจ้าสุนัข รีบเห่าบอกนายท่านสิ เดี๋ยวโจรก็เข้าบ้านได้หรอก ข้าบอกแล้วไง วันนี้ข้ากินไม่อิ่ม ข้าไม่มีแรงเห่าหรอก แพะที่ได้ยินดังนั้นจึงตอบกลับสุนัขว่าหากสุนัขไม่ยอมเห่า ตนจะร้องบอกเศรษฐีเอง เมื่อบอกจบ แพะจึงหันมาทางโจรและรีบร้องในทันที โจรตกใจสะดุ้งและรีบถอยห่างออกไป แต่เมื่อแพะหยุดร้องโจรก็ยังคงกลับมาใหม่ แต่แพะก็ไม่ยอมจึงร้องอีก กระทั่งโจรถอยห่างอีกครั้ง เศรษฐีที่ได้ยินแพะร้องก็รีบลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่พบสาเหตุที่ทำให้แพะร้อง เป็นเช่นนี้อยู่หลายหน กระทั่งครั้งนี้ เศรษฐีเกิดความโมโห รำคาญเสียงแพะร้องเป็นอย่างมาก จึงนำไม้มาทุบตีทำร้ายแพะ จนมันตายในที่สุด สุนัขเห็นดังนั้นมันยิ่งคิดไปอีกว่า ดีเท่าไหร่แล้วที่มันไม่ยอมเห่า ไม่เช่นนั้นมันคงมีจุดจบที่น่าอนาถเช่นแพะเป็นแน่แท้ คืนต่อมาโจรยังคงวนเวียนอยู่แถวบ้านหลังนี้ มันรอจนคิดว่าเจ้าของบ้านหลับไปแล้วจึงพยายามงัดหน้าต่างอีกครั้ง ทุกการกระทำของโจรอยู่ในสายตาของเจ้าสุนัข หากแต่มันไม่ยอมเห่าเพราะเกรงว่าจะโดนทำร้าย มันจึงนอนอยู่เงียบๆกระทั่งโจรสามารถเข้าบ้านได้สำเร็จเก็บกวาดเอาทรัพย์สินที่มีค่าออกไปจนหมด รุ่งเช้าเศรษฐีตื่นขึ้นมาด้วยความโมโห ข้าวของที่เคยมีมากมายหายไปหมดไม่เหลือให้ดูต่างหน้าสักชิ้น ทรัพย์สมบัติที่ได้มาจากความเหน็ดเหนื่อยกลับหายไปไหนก็ไม่รู้ได้อย่างง่ายๆ เศรษฐีโกรธสุนัขมากที่อุตส่าห์เลี้ยงดูมันมาเป็นอย่างดี แต่สุนัขกลับนิ่งดูดายไม่ยอมเห่าคนแปลกหน้าจนโจรเข้ามาปล้นบ้านได้ เขาจึงนำไม้ท่อนเดียวกันกับที่ใช้ตีแพะนำมาตีสุนัขจนมันตายตามแพะไป เศรษฐีกลายเป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีฐานะเงินทองมากมายเหมือนแต่ก่อน ตอนนี้เขาอาศัยอยู่ที่กระท่อมหลังเล็กๆบ้านหลังเก่าถูกนำไปขายเงินที่ได้มาเขานำมันไปลงทุนซื้อของไปขายที่ตลาดบางวันก็ได้กำไรบ้างขาดทุนบ้าง วันหนึ่งในขณะที่เขากำลังเดินทางไปขายของที่ตลาดหน้าหมู่บ้าน จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งใช้ผ้าคลุมหน้าคลุมตาเอาไว้วิ่งมาทางเขา เมื่อชายคนนั้นเห็นเขา จึงรีบเอาถุงบางอย่างมายัดใส่มือ จากนั้นถอดผ้าที่คลุมหัวเอาไว้มาคลุมหัวของเขาแทนและรีบวิ่งหนีไป เศรษฐีตกใจทำอะไรไม่ถูกจึงเปิดถุงที่อยู่ในมือดู พบว่ามันคือเงินและทองคำอีกมากมาย เขามองมันด้วยความดีใจที่อยู่ดีๆมีใครก็ไม่รู้เอาเงินมาให้ แต่ก่อนที่เขาจะได้ดีใจไปมากกว่านี้ก็มีชายฉกรรจ์3 คนวิ่งมา เสียงของชายอีกคนดังขึ้นว่า เจ้าหัวขโมยเจ้าแอบขโมยเงินข้า พวกเจ้าสองคน ไปจับมันมา แล้วฆ่ามันซะ ไม่ทันที่เศรษฐีจะได้ตั้งตัวเขาก็ถูกชายสองคนรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส ก่อนที่พวกมันจะเดินจากไป ลมหายใจสุดท้ายของเขา ในหัวก็มีภาพบางอย่างฉายชัดขึ้น มันเป็นตอนที่เขาทำร้ายแพะตัวนั้นเพราะมันร้องเสียงดังน่ารำคาญ ต่อมาก็เป็นตอนที่เขาโมโหที่สุนัขไม่ยอมเห่า หลังจากนั้นภาพเหล่านี้ก็หายไป ในตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาเคยทำไป มันไม่ถูกต้อง เขาเข้าใจแพะผิดไปโดยใช้อารมณ์ในการตัดสิน ทั้งที่แพะพยายามจะบอกเขาแล้วแท้ๆแต่เป็นเขาเองที่ใช้อารมณ์ร้อนมากเกินไป แต่มาคิดได้ในตอนนี้ก็สายไปเสียแล้ว เขากำลังชดใช้ในการพรากชีวิตของสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์ด้วยลมหายใจเฮือกสุดท้าย และสิ้นใจในที่สุด เรื่องนี้มีเรื่องราวข้อคิดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความกตัญญูรู้คุณของแพะ ที่สุดท้ายแล้วก็เท่ากับทำคุณบูชาโทษ แม้ว่าแพะจะไม่ได้เป็นสัตว์ที่ไว้เฝ้าบ้านได้ แต่มันยังคงมีความสำนึกคิด รู้คุณเศรษฐีที่ให้ข้าวให้น้ำ แต่ด้วยความที่เศรษฐีไม่เข้าใจในเจตนาที่ดีของแพะ ทำให้เขาพลั้งมือทำร้ายมัน แตกต่างจากเจ้าสุนัขที่ถูกเก็บมาด้วยความเอ็นดู ให้ข้าวให้น้ำ ให้ที่พักพิง แต่มันกลับไม่รู้สำนึกในบุญคุณ มองเห็นแค่ปัญหาของตน ว่าตนไม่ได้อาหารในปริมาณที่พอเหมาะ สุดท้ายความอกตัญญูจึงย้อนกลับมาทำร้ายตัวมันเอง ส่วนเศรษฐีก็ไม่อาจรอดพ้นจากการพรากชีวิตผู้อื่น ที่ถึงแม้ว่าชีวิตเหล่านั้นจะเป็นเพียงสัตว์ แต่หากขึ้นชื่อว่าสิ่งมีชีวิต ล้วนแล้วแต่มีค่า มีบุญส่งหนุนนำมากพอ ที่ทำให้ได้มีโอกาสใช้ชีวิต แต่เขากลับใช้โทสะและตัวเองเป็นที่ตั้ง พรากชีวิตของผู้อื่น จนในท้ายที่สุด เขาก็ต้องรับผลกรรม ทั้งที่ควรได้เริ่มใช้ชีวิตใหม่ แต่กลับต้องมีจุดจบที่อนาถใจ